กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สักคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลก วันนี้คุณแม่แม่ลีสาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกิน ข้าวผัดกุ้งแซ่บๆนัวๆจ้าพี่น้องจ้าอีแม่ผัดใหม่ๆฮ้อนๆเลยจ้าหอมหวนๆหอมออกไปข้างนอกจอป่จ้า เว้าไปก็น้ำลายไหลแตกโจกเจอหิวข้าว กราบขอบพระคุณอย่างสูงด้วยจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube ช่องน้อยๆของอีแม่จ้า อีแม่ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงในน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนๆทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอีแม่ก็กราบไปเยี่ยมบ้านสู้ผู้ทุกคนอาจจะซาหรือตกหล่นจังไงแม่กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อเขามา มึงมาแย่งอีแม่จักหน่อยอีแม่ก็สิจำได้จ้ะบางเทื่อผู้เฒ่านะ อีแม่ก็เข้าไปหลังเงินบ้านอยู่แต่ว่ามันมันหลาย <laughs> บางเทื่อก็ไปบ่ทันกราบขอโทษขออภัยจ้า ก็ก่อนสิกินที่แม่ก็ขออาราธนาพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่าน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่พร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวล ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทำมาค้าขายก็ขึ้น เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อดทนสู้ๆเด้อจ้าเด้อ อย่าเฝ้าถอยอย่าอย่าเฝ้าถอย ทั่วโลกเขาก็ได้ผลกระทบเบิดสุขผู้สุขคนอีแม่ก็ผ่านมาแล้วจ้า แต่ก็ยังบ่ปลอดภัยแม่ก็จังสู้ต่อไปจ้ะพี่น้องจ้าส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องเด้อจ้าเด้อ อ่าก็ขออาราธนาพรส่งเสริมให้เพื่อนๆที่ชาว YouTube นำกัน ให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆให้ผู้มีมีผู้นิยมชมชอบไปเรื่อยๆเป็นแสนเป็นล้านไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อให้ยอดวิวกระฉูดเป็นล้านเป็นแสนสิบล้านสิบแสนไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อ จังใดอีแม่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube น้อยๆของอีแม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อจ้าเด้อเมืองแย่งอีแม่เด้อจ้าเด้อ อ่าผิดพลาดประการใดแม่กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อถ้าเว้าผิดเว้าถูก กินบ่สุภาพเว้าบ่สุภาพอีแม่ก็กราบขอโทษขออภัยจ้า รักนะคะทุกคน Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today, Mary eat combination rice, shrimp. So yummy, yummy. Wanna join with me, my dear friend? Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Please subscribe, like, and share my video. Thank you so much. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all, my dear friend. Thank you, thank you.
มามาบ่เว้าหลายยายหัง <laughs> กินน้ำลายหลายรอบแล้ว ส่วนดูได้อจ้าเด้ออีแม่เอิญสุผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปและทั่วโลกอีแม่เอิญอีแม่ส่วนอยู่เด้อจ้าเด้ออย่าน้อยใจเด้อจ้าเด้อมากินข้าวผัดกุ้งนำอีแม่จ้ะอีแม่ผัดถาดบักใหญ่มาสู่พี่สู่น้องมาฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้สุคนเลยจ้าก็ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่นำจ้า <laughs> เว้ายาวเนาะแม่ใหญ่นี่ <laughs> บางคนเพิ่นว่าโอ้ยจะเว้าหยังแท้ข่อยกินโลดเด้ <laughs> มามามากินเพีย <laughs> มา กินนำอีแม่จ้ะเพีย เฮ็ดถาดบักใหญ่เพื่อพี่เพื่อน้องเลยจ้ะ อันอันเพื่อนใหม่เขามาอั่นว่าอั่นอุ้ยแม่ใหญ่นี่คือใส่หมวกกินข้าวว่าซั่น อันอีแม่ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้ออันเรื่องกินอีแม่เฒ่าแล้วอีแม่กินบ่หมดกินเอ่อบ่สุภาพสู่หมู่บ่ได้อีแม่ก็กราบขอโทษขออภัยจ้ะอีแม่ก็เฮ็ดแนวแปลกๆใส่หมวกกินไทบ้านเฮาเพิ่นว่าคะลำอีแม่ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อถือว่าเป็นการเฮ็ด YouTube เฮ็ดเอ่อเพื่อความบันเทิงให้พี่ให้น้องเมืองจ้า ในชีวิตจริงอีแม่ก็บ่ได้ใส่หมวกกินข้าวดอก <laughs> ก็บ่ได้แต่งตัวแต่งหน้ากินข้าวดอก เฮ็ดเป็นยายเพิงบ้านเฮานี่แหละ <laughs> กินข้าวบางเทื่อก็นั่งขัดสมาธิกิน <laughs> กินอยู่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเมืองเนาะไอ้แม่ก็เลยโตนพี่น้องบางคนก็สิว่าอุ้ยแม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่แม่ลีทั้งเฒ่าทั้งเหี่ยวแถมผู้ให้กินก็บ่หมดเว้าก็บ่ม่วน <laughs> นี่ดอกว่าซั่นโอ้ย <laughs> อีแม่ก็เฮ็ดให้เพิ่นเลยโตนสาดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่งตัวใส่หมวกงามๆผู้ใด <laughs> ผู้เฒ่ามักย่องจะใส่แม่เด้อจ้ะเด้อ ก็สิแต่งตัวให้เพิ่นเมืองให้เพิ่นแยงจักหน่อย <laughs> บางคลิปอีแม่ก็เฒ่าเฒ่ากล้องอีแม่รุ่นสิบกว่าปี <laughs> กราบขอโทษเขาไปด้วยจ้ะ <laughs> มามากินเพีย อืม แซ่บบักขนาด อืม อืม กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้อง <laughs> แม่ตั้งนาฬิกาไว้เฮ็ดคลิปรอบนึงแล้ว <laughs> ก็ผิดก็เลยกดไม่ <laughs> นาฬิกา ตั้งเวลามาเลยดังขอโทษเขาให้ด้วยจ้ะ <laughs> เราผิดเราถือ <laughs> ยังบ่ชินกับกล้อง <laughs> กราบขอบพระคุณอย่างสูงด้วยจ้ะเด้อที่เมตตากรุณาปราณี มาส่องมาแย่ง <laughs> จ่องน้อยๆเขาอีแม่ อีแม่ผัดกุ้งใส่ ใส่ใบผักคะน้านำพี่น้อง อืม อืม เมตตากรุณาปราณีแม่เด้อจ้าเด้อ เว้าผิดเว้าถูกเว้าบ่ม่วน <laughs> เสียงรบกวนเสียงรถเสียงลาเสียงรอบข้าง กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อนๆถามว่าอีแม่อยู่จังหวัดใด <laughs> อีแม่เป็นไทยโคราชขอนแก่น <laughs> หลายจังหวัดนะ <laughs> คนภาคอีสาน โดยกำเนิด แต่ว่าอีอีพ่อนี่เป็นคน ภาคกลาง <laughs> มามาพี่น้องมาอย่า พ่อกับอีแม่ ไทบ้านเฮาเนาะ <laughs> อันนี้พ่ออีแม่ ครับขอโทษขออภัยเด้อเว้าบ่ม่วนอีพ่ออีแม่ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ <laughs> ยามเว้ากับลูกกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ดอกจ้า <laughs> แต่ว่าอีแม่ละติดก็ว่าอีแม่วะ <laughs> เว้าบ่ม่วนก็กราบขอโทษขออภัยเด้อไทบ้านนอกเฮา จ้ะ อีพ่อเราเป็นคนสุพรรณ พ่ออีแม่น่ะ <laughs> คนภาคกลาง เพิ่นก็ย้ายตามอีแม่มาย้ายมาอยู่ภาคอีสาน กลายเป็นลาวจ้ะ แม่ผัดใส่ไข่ สามหน่วย มาได้จ้ะเด้อ กินข้าวผัดกุ้งนะแม่แม่จ้ะ อีแม่เฮ็ดถาดบักไงสู้พี่สู้น้องเพื่อพี่เพื่อน้อง ผู้ใดเขามาเมือง YouTube อีแม่ก็ตักเอาโลดน่ะนะกุ้งตัวบักใหญ่นึง <laughs> บางคนเพิ่นถามว่าเอาอีแม่เจ้าคือบ่ตักข้างหน้า <laughs> โอ้วิดีโออีแม่ตั้งไว้มันสิยาวโพด <laughs> เดี๋ยวจะกินอีกจะค่ำก่อน มึงให้จบเด้อพี่น้องอดเอา เปิดทิมไว้ก็ได้หลังคาจังบ่ปิว อีแม่เขาไปเมืองเพื่อนๆอีแม่ เมืองจบคลิปได้จ้าบ่ขามโฆษณาเลย สนับสนุนให้เพื่อนๆได้เงินได้ทอง อีแม่ไปถอยมือถือมาหลายเครื่องเติบแต่ว่าเอาแบบบ่แพงเด้อพี่น้อง ประหยัดเงินเพราะว่าเฮายังบ่ได้สร้างรายได้ กฎใหม่ก็คือ ยังบ่ฮอดพันจ่อยโฆษณาเขาหมู่เห็นโฆษณาเขาก็บ่เข้ามากดติดตามอีแม่แล้วกราบขอโทษเขาไปด้วยจ้ะเด้อยากให้ยากขาด <laughs> มาติดตามอีแม่แหน่บ่แม่นว่าเห็นโฆษณาน่าเบื่อให้แม่ใหญ่นี่ข่อยบ่เบิ่งดอก <laughs> หนีจ้อย <laughs> อีแม่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> กฎใหม่เพิ่นมาจั่งซี้เอาโฆษณาเข้าทุกช่องเอาโลด <laughs> เงินก็บ่ได้ <laughs> หมู่ก็ขึ้นน้อยน้อยมื้อละห้าคนหกคน <laughs> กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อจั่งใดก็เมตตากรุณาปราณีอีแม่เด้อจ้า มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้แหล้วเนาะมันสิยาวโพดเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่ด้วยจ้ะเด้อ See you next video. Please subscribe, like and share my video. Thank you so much. Love you all my dear friend. Thank you.